รถไถ เก้งหิ้วยาง หิ้วข้าวยาง แม่นอนกัน ใครหิ้วมั่ง ใครหิ้วข้าวมั่ง เสื้อ เสื้อมันแรงเยอะจังเลยวะ เสื้อมันแรงเยอะจังเอาดำเอา เร็วสิ เก้งเอา เก้งเอา ไอ้ด่างอ่ะ ด่างไม่เอาล่ะ ด่างต่างอ่ะ เสื้อหมดแล้วไง โอ้ยยังไม่หมดเลยเสื้อ จะมาเอาอีกแล้ว โอ้ยหม้อนี้วะ หม้อดำเนาะ หม้อนี้มันฉลาดจังวะ ทำไมฉลาดจังวะหม้อเสื้อเนี่ย มาแกกินให้หมดก่อนลูกไปกินให้หมดก่อน กินให้หมดสักก่อนสิอ่ะ นั่น ไวจริงๆเลย ไวจริงๆเลยมันหมดแล้วลูกเอาไว้ให้คนอื่นเข้ามั่ง ไว้ให้คนอื่นมั่งนะ ให้คนอื่นกินมั่งลูก โบเบแล้วโบเบแล้ว กินเอากินเอาแป๊บเดียว เก้งหมดยัง เก้งหมดแล้ว เก้งว่าไงเอาอีกไหม ฮะ กลัว เดินหนีตลอดแต่ข้าวเขาจะกิน หมดแล้ว ไอ้ดำมากินช้ากับเพื่อนเขาแย่งอีก แล้วกินน้ำกันเลยน้ำอยู่ไหน หาด่าง เน่เน่เน่ มาห่วงถุงอีก ก็หมดแล้วจะห่วงทำไมล่ะ อ้าว นั่น แย่งต่อหน้าต่อตาเลย เนื้อดำเนาะ คาบเอาต่อหน้าต่อตาเลย พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว แล้วให้ตาเดียวมันมั่ง พอแล้ว พอไหมดำพอไหม ดำอิ่มไหม อิ่มเปล่า ดำอิ่มเปล่า ลมไหม เอา เสียงลูกไก่ร้องที่ไหน ฮะดำเสียงลูกไก่ร้องไหนเจี๊ยบเจี๊ยบ ดำดูสิ เอ้า <laughs> ตีลังกาเลยอิ่มแล้วอ่ะ เหรอ อิ่มแล้วตีลังกามันเลย ตีไหมดิตีลังกาไหมดิ นอนเข่งไหมดิ นอนเข่งไหมดิ ไก่บอกลูกอยู่ในแอ่งนี้ไงเนี่ย เสียงลูกไก่ร้อง นั่นอิ่มแล้ว นอนเลย สบายดีเนาะรถมันจะมาบี้หัวเอานั่นนะมันเลี้ยวมานะ นอนมานอนบนถนนได้ไง หายด่าง อิ่มปุ๊บนอนปั๊บเลย ไป นอนเลย ไอ้เสื้อนอนได้แล้ว เรื่องลูกไก่ตรงนี้เอง ตายแล้ว ด่างนอนหลับแล้ว แล้วด่างเลย กินแล้วง่วงเลย เก้งไหมไม่นอนล่ะ นั่งหลับ แล้วเก้ง <laughs> นั่งหลับเอา ดูทำ เก้งมันนั่งหลับแล้วนะ โอ้ยนั่งหลับแล้ว ทำไมไม่นอนล่ะทำไมนั่งหลับ ชนมามืดตึ๊บตับ โอ้โห ตกอยู่เข้านู้นมืดเลย ฝนตกอยู่เข้านู้นไหนเสือ จะรอดไหมเรา แม่จะรอดไหมเนี่ย แม่จะหนีฝนรอดไหมเนี่ย ไปแล้วแม่ไปแล้วฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วนู่นนะ ดักหน้าแล้ว ออกนะรถเหยียบนะ ใครวิ่งตามรถเหยียบนะ ผักแบบนี้ก็เต็มเลย ได้ถุงเงิน